สมาคมท่องเที่ยวขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับสายการบินนกแอร์
ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมา แล้วก็
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
Festival นี้ก็เป็นกิจกรรมที่
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราช
ตอบโจทย์
เตรียมจัดงานขนอมเฟสติวัล สองพันสิบหก Tropicolor เทศกาลดนตรีชายหาด
ที่สำคัญที่สุดนะคะที่
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอขนอมให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น
มาเนี่ยประมาณที่สามล้านสี่แสนกว่า นะคะการเติบโตขึ้น แนวโน้มน่าจะ
โดยกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบหกกรกฎาคมที่จะถึงนี้
ถ้าเบื่อภูเก็ตเบื่อเชียงหงก็ท่านจะไม่ผิดหวังสำหรับสินค้าและบริการที่รอรับท่านอยู่นะคะ
บริเวณหาดหน้าด่านอำเภอขนอมจังหวัด
สำหรับก็เริ่มไปที่ชุมชนนะคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยสมาคมท่องเที่ยวขนอมจะนำรายได้
อันนี้นะคะรีบกันนะคะ
ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมา
ส่วนหนึ่งเพื่อไปจัดซื้ออุปกรณ์ด้านการศึกษามอบให้แก่โรงเรียนต่างๆในอำเภอขนอม
แล้วก็
และใช้เป็นทุนในการดูแลความสะอาดของชายหาดขนอมให้ยั่งยืนต่อไปด้วย
ท่านจะไม่ผิดหวังสำหรับสินค้าและบริการสำหรับขนอมนะคะเป็นหาดทรายชายทะเลนะคะ เป็น destination ใหม่สำหรับคนรักทะเลยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เงียบสงบนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะที่พักเนี่ยนะคะ มีอ่ะมีอะไรนะคะมีจุดดึงดูด สำหรับกิจกรรมท่องเที่ยวอย่างเช่นการไปดูโลมาสีชมพูนะคะซึ่งไม่ผิดหวังเลยนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวขนอม
นอกจากนี้สายการบินนกแอร์ขอเชิญชวนนักปั่นจักรยานเข้าร่วมกิจกรรม Ride for Life ปั่นด้วยใจให้ด้วยระยะทางเพื่อการกุศล หารายได้สมทบทุนมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด